สวัสดีค่ะ ที่ออนได้บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ทางลงเขาจากทุ่งดอกบัวตอง ค่อนข้างคดโค้งและลดเลี้ยว อยากให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าไปทุ่งดอกบัวตองแล้วกลับมาทางนี้ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ขี่อย่างระมัดระวังค่ะ เพราะว่าทางมันคดเคี้ยว แต่บังเอิญคือเราเอามอไซค์ไปนะคะ เลยสามารถ control ในการขับขี่ได้ค่ะ แต่รถเราก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ จึงใช้เบรกค่อนข้างเยอะ หากใครไปทุ่งดอกบัวตองแล้วกลับทางนี้ ออนแนะนำว่าให้สำรองอุปกรณ์นะคะ ในการซ่อมแซมรถหน่อยนะคะ และก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ตุนน้ำมันเยอะๆค่ะ เห็นใน จี พี เอส นะคะ ค่อนข้างจะไว แต่ที่จริงแล้วนะคะ ช้าค่ะ เพราะทางมันไม่ใช่ทางตรงตามปกตินะคะ ทางมันคดโค้งค่อนข้างเยอะค่ะ บางครั้งเป็นโค้งที่ค่อนข้างหักศอก อย่างที่ทุกๆคนเห็นแบบนี้นะคะ แนะนำค่อยๆขับนะคะ